ก็สวัสดีครับทุกท่าน ก็วันนี้ก็มี อีกหนึ่งอาการนะครับ มา ให้ดูกันว่าน็อตล้อนี่ มันหลวมได้ไหม นะมันคลายได้ไหม วิธีสังเกต ดูยังไง อ่า ท่านที่รู้แล้วก็โอเคท่านที่ยังไม่รู้ก็ มารับชมกันหน่อยครับ ก็ เรา น็อตล้อนี่ ว่ามันหลวมไม่หลวมนี่เราดูตรงขอบมันนะครับมันจะมีการเสียดสี ของ เหล็กนะครับถ้ามันหลวมเนาะ มันก็จะมีการเสียดสีตรงขอบนี้นะครับ ก็จะเป็นเขม่าออกมาประมาณนี้ เดินผ่านมันก็จะกระเด้งเข้าตาเลยนะครับถ้าเราดูนะครับ ตามนี้นะครับ นี่ครับมันเกิดการเสียดสี อาจจะหลวมได้ ก็คันนี้ก็ ขับมาใกล้จะปีแล้วล่ะครับก็หลวมนะครับ ก็เพิ่งได้ดู ครับนี่ หลวมเฉยเลย <laughs> ครับ นี่ก็หลวมสองตัว อ่า ตัวนี้เป็นเขม่าแต่แต่ไม่หลวม อ่าถ้าใช้ ประแจขันก็อาจจะหลวมได้ครับเพราะว่ามันเป็นเขม่าออกมาอยู่ ครับประมาณนี้